จริงหรือไม่อาการคันยุบยิบทั่วร่างกายนะคะ เป็นสัญญาณความเสี่ยงที่เรากำลังจะเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ อันนี้มีส่วนจริงนะคะ อาการคันยุบยิบทั่วร่างกายแล้วไม่หายสักทีทายาก็แล้วทาโลชั่นก็แล้วนะคะ กินยาแก้แพ้ก็แล้ว อาการคันทั่วร่างกายอะค่ะ มันไม่หายนะคะ เป็นอยู่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ เหมือนอาการเป็นภูมิแพ้นะคะ คันแล้วก็เริ่มเป็นขุยแล้วก็มีจุดๆนะคะ อันนี้เป็นอาการหนึ่งของสัญญาณมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แต่นอกจากนั้นมันจะต้องมีสัญญาณอื่นๆเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ สัญญาณมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เราอาจจะสังเกตได้ในร่างกายของเราคือหนึ่งนอกจากคันทั่วร่างกายแล้วนะคะสองเราจะคลำเจอก้อนเนื้อนะคะที่คอนะคะรักแร้ขาหนีบซึ่งเป็นจุดของต่อมน้ำเหลืองนั่นเองนะคะสามมีอาการต่อมทอนซิลโตและมีอาการไอเรื้อรังนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะสี่นะคะมีอาการเบื่ออาหารนะคะแล้วก็น้ำหนักลด ลงอย่างรวดเร็วนะคะอย่างเช่นลดสิบกิโลฮวบฮาบภายในเดือนเดียวเลยนะคะห้ามีอาการนะคะเหงื่อออกตอนกลางคืนแม้กระทั่งว่าเราไม่ได้ร้อนนะคะเหงื่อจะออกมือออกเท้าออกรักแร้ออกทั่วตัวแบบเหงื่อเปียกหลังอันนี้ค่ะอาการเหล่านี้นะคะเป็นอาการรวมของคนที่มีสัญญาณความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้เรื้อรังแนะนำอย่าปล่อยช้านะคะรีบไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโดยด่วนที่สุดนะคะมะเร็งรู้เร็วรักษาทันนั่นเองนะคะ